อยู่ไหมตอนนี้ขึ้นมากัไมใครครับไดมอนด์ครับแล้วไอ้รถยนต์กระบะนี่ไม่รู้ต้างึูนตรมีเป็นไทยค่ะอ๋อครับคอันนี้เป็นของอลยรอ่าีเงี้ะตอนโดนไ่ได้กหนิี่สามมาอ๋อไม่รู้ว่าสองสวันก่อน dây Không sần dài. Ừ, nó sẽ được thoải mái đây. เหตุเหตุการณ์คุณแม่ก็อยู่กรุงเทพทีนี้ประมาณห้าทุ่มกว่าพี่สาวโทรมาบอกว่าน้องถูกรถชนค่ะแล้วทีนี้ก็นึกว่าน้องไม่เป็นอะไรเห็นในในคลิปแล้วทีนี้ก็นึกว่าน้องจะไม่เป็นอะไรเห็นแต่บอกว่าไอ้กู้ชีพกู้ภัยพาไปส่งโรงพยาบาลแล้วทีนี้ คุณหมอก็ได yeah. <th> ้ท <all> ําการน้องเข้าไปในห้องผ่าตัดแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตได้เหตุเกิดที่ไหนคเหตุเกิดที่หน้าสะพานหน้าตลาดทุ่งทุ่งนาทองค่ะอเคซีอยู่นานาหรือยังพี่วันที่23ค่ะแล้วเปื่ยังไงเราเราเข้ามารงพักวันนี้เราต้องการอะไรแบบมาโรงพักมาเรียกร้องความเป็นธรรมเพราะว่าเรื่องไม่คืบเลยค่ะแบบว่า มาตอนไหนก็ไม่อยู่แล้วก็เราก็เป็นแม่ใช่ไหมคะเราก็เกิดความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เพราะก็มีลูกคนเดียวค่ะพอจะรู้คู่กรณีเป็นใครก็ไม่รู้ค่ะอยากให้เขามาแสดงความรับผิดชอบค่ะคิดว่ามาประมาณนี้ครั้งที่สามค่ะแต่ไม่มีความลืบหน้าอะไรเลยค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่ารอรอแล้วรอ,รอตลอดเลยค่ะ ก็เหตุมันเกิดเมื่อวันที่23มกรานะครับเวลา5ทุ่มกว่านะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นที่พนักงานสวนไปสอบที่กระเดชหรืออะไรก็พยานยืนยันก็จะจะน้อยเนื่องจากว่ามันเป็นเวลาดึกหลังรงนั้นนะครับก็จะขาดพยานหลักฐานนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้นะครับทางพนักงานสวนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับหลังจากเกิดเหตุก็จะนํารถมาตรวจสภาพตกนั้นมีร่องรอยการเฉียวชนแล้วก็สอบถามพยานในที่เกิดเหตุแล้วก็จะได้ ติดตามไอ้คนชนที่หนีไปนะครับมาดําเนินคดีต่อไปครับตรงนี้คิดว่ายากไหครับก็คิดว่าคดีนี้มันก็จะลาบากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าไม่มีพยานในที่เกิดเหตุซึ่งเราจะต้องไปไล่จากกล้องใกล้บริเวณที่เกิดเหตุแล้วก็พยานที่ขับรถผ่านไปมาไม่รู้ว่าวันเกิดเหตุจะมีหรือเปล่าตรงนี้นะครับก็จะพะยายามเต็มที่นะครับจะฝากไรถึงผู้ที่ขับรถติด ก็ฝากถึงคนที่ขับรถเล่นหนีกรณีนี้นะเหตุเกิดนะครับผมคิดว่าน่าจะมาพบพนักงานสอวนะครับเพราะว่าทุกๆคนมันความประมาทนะฮะใครก็ไม่อยากให้เกิดแต่ว่าตรงนี้นะครับเขาเสียหายเยอะทั้งเสียทั้งชีวิตเสียทั้งอะไรเราก็ต้องมารับผิดชอบตรงนี้ด้วยนะครับ